ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการธรรมสถานมจรขอนแก่นถ่ายทำเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ทราบพัฒนาการของธรรมสถานมจรขอนแก่นซึ่งอาตมาได้จัดซื้อที่ดินที่บ้านโคกสีคราวนี้เป็นตอนที่ห้าพาลูกศิษย์ไปทำศาลาชั่วคราวจะเป็นอย่างไรนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านได้ไปดูด้วยกัน วันที่เราจัดทำนั้นก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ได้ขุดสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำลังเตรียมทำรั้วชั่วคราวก็คือใช้สแลนมัดอาตมาก็ได้ทีมงานลูกศิษย์จากสปป.ลาวหลายรูปมาช่วยกันนี่ก็เป็น รั้วชั่วคราวก็คือมัดด้วยสแลน พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับสู่ขอบฟ้าบรรยากาศกลางทุ่งดีดี เริ่มต้นด้วยการนำไม้มาทำเสาซึ่งไม้นั้นก็ต้องขอขอบคุณแม่ทิพย์วงศรีหาได้ถวายไม้ยูคาคุณแม่ทีเคนกุดรังบ้านกู่ทองก็ได้ถวายไม้ไผ่แม่เข็มมานะก็ได้ถวายไม้แล้วก็จตุปัจจัยบางส่วนก็มาทำเป็นโครงขึ้นมาทำแบบง่ายๆเป็นศาลาชั่วคราวญาติโยมท่านทั้งหลายความกว้างห้าเมตรความยาวสิบห้าเมตรอันนี้ก็เป็นสระอยู่ข้างๆศาลาก็ตั้งใจว่าจะเป็นที่พักเป็นที่ไหว้พระสวดมนต์เป็นที่รับแขก ก็เพิ่งจะลงมือก็ใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งหมื่น บาทก็คือเป็นวัสดุอุปกรณ์รวมทั้งป้ายไวนิลที่สำหรับมุงหลังคา เนื่องจากเป็นศาลาชั่วคราวเนี่ยอาตมาก็เลยไม่ได้มุงสังกะสีหรือใช้กระเบื้องเพราะว่าจะรื้ออยู่ในวันที่ลมมาเนี่ยโอ้ยปรากฏว่าสแลนของเรานี่ต้านลมเนี่ยเสานี่พาเอ็นไปทุกทิศทุกทางเลยทีเดียว ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นทางเข้ามาขุดดินเอามาถมเป็นทางเข้ามาเดี๋ยวพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมใกล้ๆ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังมุงหลังคาอยู่ก็ได้อาศัยหลายรูปมาช่วยกันไม่มีใครเก่งเป็นสถาปนิกเอาว่างั้นเถอะนะแล้วก็วิศวกะมันที่เรามาทำก็รู้สึกลมแรงแต่อากาศก็เย็นสบายดีเนื่องจากไม้ไม่เท่ากันดังนั้นการจะวัดการจะทำอะไรก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมีสูงสูงต่ำต่ำยังไงก็ไม่รู้สมกับเป็นศาลาชั่วคราวจริงๆส่วนตรงบริเวณนี้ก็เป็นสระน้ำตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็นำน้ำจากคลองที่อยู่ฝั่งทางด้านปลายสุดของพื้นที่ทำท่อแล้วก็ดึงเข้ามารวมทั้งน้ำที่ผุดจากใต้ดินด้วยก็ได้เกือบเต็มสระแล้ว เสาก็ได้จากบ้านแม่ชีแม่ชีเนี่ยได้ถวายเสาก็คือให้ตัดต้นไม้มีไม้สักและต้นมะฮอกกานี ภาพนี้ก็กำลังทำโครงหลังคาอยู่เพราะว่าทำโครงหลังคาง่ายๆแต่ว่าก็คงทนถาวรพอสมควรใช้ไม้ไผ่นะฮะเป็นโครงสร้างหลักจะอยู่ได้ถึงสองปีหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องดูกันต่อ ในภาพที่ท่านบุญกับท่านเหรียญคำท่านอ้อมนะก็ช่วยกันนะท่านแท็กซี่ชื่อพระคุณเจ้านะชื่อแท็กซี่เนาะชื่อกิ่งท่านอันนี้ก็กำลังเตรียมหลังคาอยู่ข้างบน ก็ถ่ายให้ท่านทั้งหลายได้เห็นทัศนียภาพข้างๆที่ของชาวบ้านบริเวณรายรอบก็กำลังจัดเตรียมพื้นที่เพื่อจะทำนารอบที่สองก็คือนาปังหรือภาษาอีสานเรียกว่านาแซง ในวันที่เราขึ้นไปทำหลังคาปรากฏว่ามีนกมาหาอยู่หากินเยอะเลยทีเดียวทั้งนกกระยางแล้วก็นกอะไรก็ไม่รู้ตัวสีเทาๆมาเป็นฝูงเลยนะไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย ตัวเป็นธรรมชาติก็ชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่ได้เบียดเบียนเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าอนุโมทนา วันนั้นอาตมาก็ถือโอกาสได้ขึ้นไปช่วยทีมงานด้วยเพื่อเตรียมมุงหลังคา หลังคาก็ใช้ป้ายไวนิลป้ายไวนิลอยู่ในภาพเนี่ยกำลังกรอออกมาก็คือแผ่นที่สำหรับสกรีนป้ายโฆษณาทั่วไปนี่แหละนะเราซื้อมาเป็นกรอ กำลังจัดเตรียมแล้วก็ขึ้นไปมุงข้างบนกัน ป้ายค่อนข้างบางนะถ้าโดนตะปู หรือของมีคมเนี่ยแทงแป๊บเดียวก็ขาดละนะก็เลยต้องระมัดระวังกัน ก็เริ่มมุงกันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งวันจึงได้เสร็จสิ้น เป็นภาพที่กำลังมุงกันอยู่ ในที่สุดก็สำเร็จด้วยดี นี่เป็นศาลาที่ใช้งบน้อยที่สุด <laughs> อ่าก็คือประมาณไม่ถึงหมื่นบาทก็ได้รับการอนุเคราะห์จากญาติโยมหลายท่านช่วยไม้มาก็ทำเป็นศาลาชั่วคราวศาลาถาวรนี่ก็คงจะได้มีโครงการที่จะสร้างต่อไปตามกำลังของเราก็ไม่ได้เบียดเบียนท่านใดหรือรบกวนท่านใด ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปซึ่งเป็นคลิปที่หก ขอเจริญพร